ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อการต้อนรับอีกครั้ง
Where is the lamb? You are breakfast is salon. Lord, I like Salon. Black white head dresser. You are gas นันทิดา
ได้ไหมจ๊ะ
เธอไปถอนมั่นก่อนสิแล้วเธอค่อยมายืนใกล้ฉัน
ตูจะเออตูจะ
อย่างนี้ดีกว่า
อะไร
ถ้าหากใครร้องเพลงเด๋อกับสายัณห์ สัญญาได้ ผมจะให้รางวัลคนละหนึ่งพันบาท
เห็นไหมนักดนตรีเห็นแก่เงินไหม
โอ้โห เมื่อกี้นี้ประกาศเฉยๆไม่เห็นมีใครเลย
เมื่อกี้มาบอกฟรีไม่เคยยกเลยไอ้เปรตพอให้เงินพันเนี่ยยกกันพรึบไปหมด ไอ้เห็นแก่ตัว อยู่กับเขาไม่เคยทำบุญคุณอะไรดีเลยขึ้นมา
เออและที่
มีแต่เอาเงินยกกันทั้งนั้น
คนอื่นน่ะเขาเห็นแก่เงิน แล้วที่อาจารย์ยกนั้นไม่เห็นแก่เงิน
เถอะหน้า มั่นใจ
ยอมใช่ไหม
ยอม แล้วจะนอนหงายเอาส้นรองเท้าขยี้เบ้าตาก็ยังยอม
อ๋อเอาละ
ขออย่างเดียวเงินพันมึงมาก็แล้วกัน
โอเค โอเค
สบายมาก มึงบอกนะ
คอยฟังให้ดี
เอ้ยสบาย
เดอกับสายัณห์ ใครหล่อกว่ากันนะน้อง
แต่เด้อมีทองนะจ๊ะ
สายัณห์มีทองมากกว่า
แหวนเพชร เด้อมีแหวนเพชร
เม็ดเท่าไหร่จ๊ะ
เม็ดเบลเลอร์เชานะเธอจ้า
แต่สายัณห์ สัญญา มีมุกเม็ดใหญ่กว่านั้น
กูไม่ร้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขามีเพชรมันมีมุก ก็มึงอัดเพลงเองอะไรเองยังเสียกมีมุกอีก
เออเพชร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 ลืมไปสิ
เพชรพอสเอสเพชรไม่ใช่มอสนุกมุก
ลืมอ่ะสิโถ่
หรือมันมีมุกวะ
เจอกับสายัณห์ ใครหลอกกว่ากันตอบที
แต่เด้อใจดีนะจ๊ะ
สายัณห์ใจดีแถมรูปหล่อนะ
โสดนะ เด้ออย่างโสดนะ
แต่ผมสดจริงๆเจ้าน้อง
สอยอสอยอ
แกร้องอะแกฟังมั่งสอยอสอยอนะสายัณห์เขาร้อง
อ้าว กูนึกว่ากูเป็นสอยอ อะไรวะ
ทำไม
มุกกูก็เล็กกว่ามัน
เพชรเพชรไอชอบมันว่านะนะ
เม็ดกูก็เล็กกว่ามันไอ้เพชรกูก็เล็กกว่ามัน
เออ แล้วทำไม
แล้วตึกกูก็สั้นกว่ามันอีก
ฉัน
ตึกเตี้ย
อย่างตึกตึกอะตึกอะฉันเชื่อว่าตึกแกน่ะสั้นกว่าตึกฉัน
มันก็ไม่เท่าไหร่แล้ววะ
จริงใช่ป่ะ
อย่างน้อยของแกสามชั้นของฉันต้องสี่ชั้น
เอาเถอะหน้ากูก็ต่อกูอีกชั้นหนึ่งได้
เออ
แล้วรถกูมีที่ไหนสักคันล่ะ
เออ จริง
มึงพูดซะจนกูเหลิงอะ
อืม
ดีนะกูเป็นสอยอกูไม่เป็นสวปก็ให้ ไม่ต้องถูไม่ต้องถูไอ้เฮียเนี่ยถูจัง งวดที่แล้วก็ให้ไปแล้วยี่สิบถูอยู่นั่นแหละงวดนี้ไปเลยสี่แปด
ผ่านไป เล็กๆน้อยๆจากทีมงานนักแสดงของเรา
อะไรวะกูไม่ได้ร้องเลยฮะ
ร้องไปแล้วไง
ไอ้นั่นน่ะขายนาซื้อนางอ่ะ ยังค้างอยู่เลย
อะไรค้าง
ขายนาซื้อนางอ่ะ แล้วเงินล่ะ
ร้องไม่ถูกยังจะเอาเงินอีกเหรอ
พันบาทนะ สายันนะ พูดไว้นะ ต่อหน้าประชาชน
ตัวเองร้องไม่ถูกจะเอาเงินอีกฮะ
อะไรไม่ถูก ยังไงก็ร้องไปได้หน่อยก็ยังดี ไอ้เปรตนั่นไม่บอกอะ
อย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่เงิน
โอ้สายันเห็นใจผมแล้ว
อยู่กับผมเนี่ยต้องรู้จิตใจผมด้วย
รู้
มีอะไรไม่ใช่มาขอเงินผมต่อหน้าประชาชนแบบนี้ ใครไม่รู้เดี๋ยวจะหาว่าผมใจไม้ไส้ระกรรม
ใช่ครับ
มีอะไรให้ไปหาผมที่บ้าน
เห็นไหมเห็นไหมสายันเนี่ยใจเหลือเกิน
เงินแค่นี้แหมเป็นคนที่
เป็นไง
วิเศษจริง ๆ ใครเมีย ท้องออกลูกข้าชาวบ้านไม่มี เดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วย
พ่อแม่ป่วย
ไปหาที่สำนักงานสายัน
ไปหาผมที่สำนักงาน
สายันจะฟักให้
จะบอกมึงที่ต่างว่ากูก็แย่เหมือนกัน
โอ้
มึงเคยให้กูบ้างไหม
ยเชียร์ทำไม
มึงคิดออกบ้างไหม
เชียร์ทำไมแล้วแบบนี้
แล้วใจอะอย่างกับทะเล
ใจผมเนี่ยอยากกับแม่น้ำ
ทะเลเลย
ทะเล โอ้
เอ อ
ทะเล แม่น้ำเจ้าพระยา
ทะเล
โอ้ทะเลมหาสมุทร
น้ำมันเค็มมึงเห็นไหม มันเค็มน่ะ มึงไม่ต้องหัวเราะเยาะกู มันเค็มอ่ะ
เอาละเอาละผมจะให้ตามคำมั่นสัญญา
เห็นไหมคนนี้ถ้าไม่ว่าแล้วไม่ได้เงิน
ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องนี้ใจ ผมว่าอย่างนี้
นี่เห็นไหมใจอย่างนี้ ใจเขาอย่างนี้ แต่ใจพวกมึงอย่างนี้ทั้งนั้น
เอ๊ะทำไมงี้
เพราะอะไรที่เป็นอย่างนั้น
ก็งานหยุดมึงก็บี้กันไปสิ เดือนหนึงมีงานสิบวันมึงคิดดูกันแล้วกัน มีรอยอยู่แล้ว นี่เห็นไหมฟักมาอุ้ยเรียบกริบเลย ไม่เหมือนของมึงอะยุ่งหยูหยีหมด
ทำไม
ของเขาเนี่ยมีเรียบเลยเขาไม่ค่อยใช้อะถูกไหม
ทำไมถึงเรียก
อ่าก็เขาเก็บไว้ล่อผู้หญิงเนี่ยแม่ละ
มีอย่างที่ไหนเวลาอาจารย์จะร้องเพลงอะทำไมพวกแกสี่คนไปแอนตี้แกทำไม
ไอ้อ้วนก่อนน่ะ
โอ้ยมาโทษฉันไอ้เพชรด้วย
ไม่ต้องไปโทษกันนะ
เพชรด้วยอ่ะ
มันพอกันทั้งสี่ตัวเลย
โอ้ย
โอ้โห
โดนซะมั่งเถอะ แม่
มันใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยรู้ไหม ว่าแล้วยังมาทำตาปริบๆ ไอ้พวกเปรตนี่ไม่มีใครรักอาจารย์เลย มีผมคนเดียวรักอาจารย์ส่งเสริมอาจารย์
ขอบคุณ แม่
มันเป็นคนที่ไม่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เป็นเด็กที่ไม่มีสัมมาคารวะปัสสาวะอุจจาระ
ไอ้ขี้
คราวหน้านะอาจารย์นะถ้ามันขืนทำอย่างนี้
แม่
ผมจะตบหน้าไล่ออกขึ้นสองลูกเขาเมียใหม่เมียเก่ายึดได้หมดเลย
เลวเนี่ยไอ้พวกนี้ยังเฮี้ยตัวเล็ก มึงเลยเฮี้ยตัวเบ้อเร่อเชีย ฮะ
แกด่านะแกรู้เปล่าใคร
ใคร
สายัณห์
สายัณห์ ตายแล้ว กูไม่ได้ใส่แว่น โอ้ยใช่จริงๆด้วย
แกลึกว่าใคร
กูนึกว่าคอนวอย แล้วกูจะย้ายวงไหมเนี่ย
ยายแกไปขอโทษเขา
ขอโทษเขาซะ ข้าผู้น้อยมิบังอาจ ข้าผู้น้อยผิดครั้งนี้
แล้วทำไง
แล้วภัยกับข้าผู้น้อยพระโอ้
โอ้โห
ข้าผู้น้อย ข้าผู้น้อย
ประธานโทษนี่ปากเหรอ
แล้วมึงเห็นเป็นตูดเหรอ
ก็ยัง
เนี่ย ยังถามอีกเนี่ย
ยังสงสัยอยู่เนี่ย
ปากแต่มันหย่อน
ทำไมถึงหย่อน
ทำไมถึงหย่อนเพราะอะไร เพราะ เพราะ
ปาก
เพราะอะไร
ปากมันเสีย ปากเสีย
ปากเสียทำไมไม่ไปซ่อม
อะไรปากเสียมีซ่อม
เออ
แล้วมาหัวล้านทำไมไม่ไปรอดอก อย่าไปว่าเขาหัวล้านได้
นี่ เห็นหัวฉันเป็นยางรถยนต์งั้นเหรอ
อ้าว แล้วเห็นปากกูเป็นเครื่องเหรอ
เจริญชัย สายยาน
อาเอ๋ยอาไหล
วงดนตรีสายัญญา ไหน
ท่านอาจารย์เจริญชัยลับดับศูนย์
ตามึงเหลือเกินนะ จะดูใครก็ใช้ตาเหี้ยนี่แหละ
จากลาไป หัวใจแสนอาดูร
มองมองตรงเข้าไปเยี่ยวนี่เองอะ
ต้องสิ้นศูนย์ปูชนียบุคคล
ร้องไปเยี่ยวในส้วมแล้วนึกว่าใครคนนี้เอง
อืมก็ไอหาลากนี่แหละแล้วมาเล่าให้กูไปดูอีก
ทุกเวทีที่ไกลใกล้
แล้วก็ไปเจอเมียตัวเอง
ได้มีสุข ก็ด้วยมุกแสนสนุก
รู้ จริงๆอีเป้า
ทุกแห่งหน
บ้า
ครูสายัณห์ สัญญานำพาคน
เมียตัวเอง
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าหากใครร้องเพลงเหนือกับสายัณสัญญาได้
ยิ่งสุขล้นอิ่มหนำสุดสำราญ
ผมจะให้รางวัลคนละหนึ่งพันบาท
ครูสายัณห์แสดงที่แห่งไหน คนดูให้สุดสุข
เห็นไหม นักดนตรีเห็นแก่เงินไหม
โอ้โหเมื่อกี้นี้ประกาศเฉยๆไม่เห็นมี
สนุกสนาน
เมื่อกี้
ใครเลย
เรียกรอยยิ้มเฮฮา
พอบอกฟรีไม่เคยยกเลยเวร
พาเบิกบาน
พอให้เงินพันเนี่ยยกกันพรึบไปหมด
เจริญชัย
ไอเห็นแก่ตัว
นำท่านสู่พิรม
อยู่กับเขาไม่เคยทำบุญคุณอะไรดีเลยขึ้นมา
เป็นตลกคู่บุญ
เออ
มีแต่เอาเงินยกกันทั้งนั้น
บารมี
คนอื่นน่ะ
สองท่านนี้
แล้วที่อาจารย์ยกแล้วไม่เห็นแก่เงิน
สร้างสรรค์สุขสุดสม
อ๋อเดี๋ยวนี้นอกใจกูแล้วเหรอ
สายัณห์คู่เจริญชัย
อายเขาไหมเนี่ยเหรอ
ใครก็ชม
มันเลวใช้ไม่ได้
ทีหลังไม่ต้องมาอยู่กับมือกูนะ
ว่าเหมาะสมยอดยิ่งเหนือสิ่งใด
ไม่อยู่ใช่ไหมเกลียด หาแดกอย่างเงี้ยนะ ง่าย
อนิจจา ครูสายัณห์พลันมาจาก
ดูสิ ว่า
ไอ้ที่ยกเห็นแก่เงินผมไม่ว่า
น้ำตายังไหลพรากไม่หยุดไหล
เขาเนี่ย ร้องได้งั้น
ไอ้ร้องไม่จำเป็นนะแต่
โศกซ้ำสองต้องหมองในฤทัย
ผมมองรูปร่างลักษณะดู
เสียอาจารย์เจริญชัยใจหมองตรง
ร้องได้
สบายมาก
อย่าให้เสียหน้าเว ที่ผมแล้ว
อย่าว่าแต่ลองเลย
คงเหลือเพียงความทรงจำครั้งอดีต
ฟังไหมครับ ถ้าฟังเด๋อสายันปรบมือกำลังใจกับสายันและเด๋อหน่อยครับ
ขอดนตรีหน่อย
ที่ถูกขีดเขียนขึ้นให้เหมาะสม ทั้งคู่ล่วงลาลับกลับชั้นพรหมใจระทม
กับสายยัน
ร้าวรานจะขาดรอน
ใครหลอกว่ากันนะน้อง
ขออาจารย์เจริญชัยจงไปสู่
เต้นทำไมถึงไม่ร้อง
สวงสวรรค์เคียงคู่บรรจธร
กูได้เนื้อที่ไหนล่ะ
โอ้โถแล้วจะมาคุยทำไม
กูเห็นรูปร่างมันเหมือนแต่กูร้องไม่ได้
ดาวดึงส์ถิ่นนั้น ไม่คลายคลอน
อืมอยากจะได้เงินแล้วไม่ถาม ฉันจะบอกเนื้อให้
จะร้าวรอนเพียงไร
เอ็งจะบอกเนื้อนะ
เออ
คงไม่ลืม
สายันสบายมาก
ทำไม
ด้วยความรัก
ยังจะร้องอีกเหรอ
และอาลัยยิ่ง
อันนี้สบายมาก
จากน้องพี่ชาวดีเสมอทุกท่าน
ไม่ใช่ร้องล่มจำเนื้อไม่ได้เสียหน้า
และสมาชิก
เอาทันหน้าต้องได้
ชาววงดนตรีสายัณห์สัญญาทุกๆรุ่น
เชื่อฉันดิ